Leonardo, he's a real pro. Raps in the mist like drinking coke. Donatello, hack any system. And create the missiles. Raphael has a steel body, but he is rude and don't like to study. Michelangelo, the center of attention, like to eat pizza and don't like tension. Ninja Teenage Mutant Turtles, Teenage Mutant Turtles, Ninja Teenage Mutant Turtles, ready for an action.
ดูเหมือนว่าวิดีโอใหม่ในช่องเต่านินจาจะมาแล้วล่ะ รูปนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ย
วันนี้ฉันดูดีมากเลยล่ะ
เอพิวนี่เธอจะไปไหนกันเนี่ย งั้นพวกเรามาเล่นซ่อนแอบกันหน่อยดีไหม
เอาสิ ใจเย็นก่อนนะ ว่าแต่ฉันจะไปซ่อนที่ไหนดีเนี่ย
ท่าทางนี้มันจะเป็นทางตันแล้วล่ะ ไม่เห็นจะมีทางไปเลยอะ
เธอโดนดีเนี่ยเจ้าตัวแสบ เตรียมตัวให้ดีล่ะ นี่มันจะต้องเร็วมากแน่นอน
ไม่นะ
เจ้ากระต่ายตัวน้อย เมื่อก่อนเขาเคยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว แต่ถ้าทางสารเคมีพวกนี้มันจะไม่พอ ฉันจะต้องไปหามาเพิ่มหน่อยแล้ว ถ้าฉันทำสำเร็จ ฉันจะได้เปลี่ยนเจ้าหมูตัวนี้ให้กลายเป็นวายร้ายไง <laughs> อิวนี่มันสิ้นหวังสุดๆเลย แบบนี้มันคงจะไม่พอนะ ว่าแต่ฉันจะไปหามันมาจากที่ไหนดีเนี่ย ใช่แล้วล่ะ เจ้าเต่านินจาไง ฉันว่าพวกเขาจะต้องมีมันอยู่แน่เลย
หนึ่ง สอง สาม พร้อมหรือยังคะ หนูจะไปหาแล้วนะคะ ทุกคนคะ พวกเขาไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ หนูว่าพวกเขาจะต้องอยู่ในกล่องแน่เลย นี่จะต้องเป็นมิกกี้ ดอนนี่ รีโอ แล้วก็ลาฟแน่เลย แหมไปนับกันต่อเลยดีกว่านะ
นี่สาวน้อย บู
ว้าว
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเค รีบหนีไปเลยล่ะ เอพิว
เอพิว
เจ้าพวกเต่านินจางั้นเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการพวกเขาเอง นี่เธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ่ะฮะ ฉันว่าพวกเขาจะต้องอยู่ในระเบิดไดนาไมต์อันนี้แน่เลย พวกเราจะต้องมาจุดระเบิดกันหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ ทำไมมันไม่เห็นจะระเบิดเลยอ่ะ เฮ้ อ๋อ ฉันนี่โชคร้ายสุดๆเลย ทุกคนครับ อย่าเล่นกับไม้ขีดไฟแบบนี้นะครับ <coughs> เอพิวเธอทำอะไรอยู่เนี่ย เอพิว นี่เธอทำอะไรอ่ะ เชเดอร์งั้นเหรอ เชเดอร์
เชดเดอร์
เจ้ากองฉันขอเข้าไปหน่อยสิ ดูเหมือนว่าฉันจะจับเขาได้แล้วล่ะ ฉันรู้นะว่านายอยู่ข้างในเจ้าเต่าสีแดง ฮะทำไมเขาโหดจังเลยอ่ะ พอกันทีฉันจะต้องสู้กับเขาหน่อยแล้ว นี่แหละอาวุธของฉัน ขอบคุณมากเลยนะ โคบาบังก้า เจ้าพวกขี้แพ้ โอ้พวกอย่านะ โอ้จริงด้วยดูเหมือนว่าฉันจะได้สารเคมีเพิ่มแล้ว เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันเนี่ย นวัตกรรมใหม่งั้นเหรอ ว่าแต่ปืนนี้มาเอาไว้ทำอะไรกันนะ เดี๋ยวฉันจะต้องลองมาหน่อยแล้ว นี่มันพังแล้วเหรอเนี่ย เออเหมียว เจ้าปืนตัวแสบฉันอยากได้หัวอันเก่ามากกว่าเร็วเข้าโอ้ฉันว่ามันจะต้อง work แน่เลยหัวของฉันกลับมาแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาลองปืนเลเซอร์กันหน่อยแล้ว ไม่ต้องมองมาที่ฉันเลยล่ะรีบไปยิงไกลๆเลยไป เล็งได้ดีมากเลยล่ะ โอ้จริงด้วยดูเหมือนว่าปืนเลเซอร์มันจะทำให้ทุกอย่างแบนแต๊แต่ไปเลยนะ เอา นี่มันเป็นอาวุธที่ดีมากเลย ว่าแต่ฉันจะลองกล่องไหนดีนะ มาลองกันเลยดีกว่า
ไม่ต้องมายุ่งกับของของฉันเลยนะนี่มันไม่ใช่ของนาย ฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะ แบบนี้นายโดนดีแน่
เอาเฮตัวแสบ
และนี่คือการปะทะกันของดอนนี่และเชเดอร์ตอนนี้หนึ่งศูนย์ไปแล้วล่ะ
พอกันทีแล้วเธอจะต้องเสียใจไอ้ตัวแสบ
ไม่นะไม่ไม่
ใช่แล้วแบบนี้แหละ
ฉันเป็นอมตะนี่นาไม่นะลุกขึ้นมาก่อนสิ นี่เจ้าเชเดอร์
บ๊ายบายเจ้าเต่านินจาตอนนี้ก็คงจะเหลือแค่ตัวเดียว นี่มันของฉันนะ
Hmm. Oh.
นี่มันอุปกรณ์อะไรกันเนี่ย เอาโอ้เจ็บมากเลยอะ ยังไงเต่าทุกตัวก็ชอบกินพิซซ่ากันอยู่แล้วเหรอเนอะไม่มีใครปฏิเสธกินแบบนี้ได้หรอกนะพิซซ่าร้อนมาแล้วล่ะ
พิซซ่างั้นเหรอรีโอใจเย็นๆก่อนนะนายอยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอ
พิซซ่า อืมชิ้นนี้มันหอมมากเลยอะมีใครอยากกินพิซซ่าหน่อยไหมจ๊ะไม่มีเลยเหรอแย่จังเลยอะสงสัยฉันต้องมันไปทิ้งก่อนแล้ว นี่เขาทำอะไรของเขาเนี่ยแย่มากเลยอะมีอีกชิ้นหนึ่งด้วยเหรอ มีใครอยากจะลองไหมจ๊ะไม่มีเลยเหรออืมแย่จังเลย แบบนี้ฉันทนไม่ไหวหรอกนะ ท่าทางจะชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ นี่มันอร่อยมากเลยนะ มันเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในเมืองนี้เลย โหเอ้ยไม่มีใครอยากกินมาเลยเหรอ ลาก่อนนะจ๊ะ ไม่นะ เอิมเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ เชเดอร์ ขอเวลาแป๊บนึงนะฉันขอกินพิซซ่าแป๊บนึงงั้นเหรอเสร็จหรือยังเนี่ยยังเคี้ยวอยู่อีกเหรอ โอเคเต็มที่ไปเลยนะยิงได้เลยล่ะตอนนี้ฉันพร้อมแล้วสุดท้ายก็เสร็จแล้วที ท่าทางจะตัวสุดท้ายแล้วล่ะ เหลืออีกแค่กล่องเดียวเอง ดูเหมือนว่าจะมีเต่าอยู่ข้างในนี้นะ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมจ๊ะ ฉันว่ามันจะต้องเป็นที่นี่แน่เลยเดี๋ยวพวกเราจะต้องไปดูกันหน่อยแล้ว อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะแล้วจะหนีไปไหนอีกล่ะ พวกเรามาเล่นพีเยต้ากันหน่อยดีกว่า ฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะเป็นไปได้ยังไงกันนะเจ้าเต่าอยู่ไหนกันเนี่ย มีแค่กระดองเองเหรอ เดี๋ยวฉันจะต้องเขย่าหน่อยแล้ว
เชเดอร์ อย่ามัวหายใจอยู่อีกเลยนะ
ฉันว่านี่จะต้องเป็นกระดองของเธอแน่เลยเธออยากได้มันคืนไหมล่ะ
โอ้ไม่นะ อย่าเลยดีกว่า
นี่ไงจ๊ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้จริงด้วยดูเหมือนว่าฉันจะได้สารเคมีมาแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะต้องสร้างไวรัสหน่อยแล้ว มาเปิดแคปซูลกันเลยดีกว่า <laughs> ฉันนี่แหละไวรัสตัวจริงดูเหมือนว่าแผนของฉันจะ work ด้วยอ่ะ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อยู่นี่เลยเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยอะไรกันนะ นี่นายเป็นใครกันเนี่ยฉันก็เป็นคนที่จะมาหยุดนายไง
หนีก่อนเร็วเข้าเจ้าหมู อีกไม่นานคุณเต่าก็คงจะกลับมาแล้วล่ะ นี่คุณเชเดอร์
อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้นายแพ้แล้วล่ะ <laughs> ฮ่า
ฮะ นี่มันหมายความว่าอะไรกันนะพวกเขามาได้ยังไงกันเนี่ยนี่เคยรับของฉันเองล่ะ ขอไปก่อนเถอะ
เย้
พวกเราชนะอีกแล้วล่ะ
นี่แหละเต่านินจา
Wow. เย้ นี่ซุปเปอร์ฮีโร่เจ๋งไหม
เจ๋งจังเลยปรบมือหน่อยเร็ว
Ninja Teenage Mutant Turtles. Teenage Mutant Turtles. Ninja Teenage Mutant Turtles. Ready for an action.
สุดยอดไปเลยอะเสมอไหรกันแล้ว เฮ้ยนี่แกพิซซ่าฉันนะเว้ย เออก็ใช่นะสิวะเฮ้ยแกนะแก เฮ้ยนี่จะทะเลาะอะไรกันอีกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยแกมันแน่เลยไม่เว้ยแกนั่นแหละไปเลยเชี่ยวไปไปไป เฮ้ยเรามีเรื่องจะต้องทำอีกเยอะเลยนะฮะอะไรอ่ะมันมาได้เออ นี่มัน อะไรวะ
What?
แต่ขอดูหน่อยสิ เฮ้ยทุกคน มานี่สิ
เฮ้ยอะไรหรอ
ไหนดูดิ ดูสิดู ฮะ ninja เต่าเหรอเฉยชะมัดเลยเออนั่นนะสิ เฮ้ยไอเด็กพวกนั้นมาบอกว่าเราเชยอะ
เราจะเจ๋งจะตายไปอะ
เราจะเจ๋งกว่านี้ถ้าไม่มีแกเนอะเยอะ เซนเซคะเราจะไม่ทำให้เซนเซผิดหวังเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้ว
ฮะยายเด็กผีเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะมันชอบninja เต่าเหรอ
นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ
ไม่เห็นจะจะเอ๋ย เฮ้ยนี่มันninja เต่าของจริงเหรอ เฮ้ย โอ้ เย้มาแล้วเหรอคะ เฮ้ยพวกคนมีตัวตนจริงๆด้วยอ่ะ
เอาก็แน่นอนอยู่แล้วพวกเราก็คือninja เต่ายังไงล่ะ เนี่ยลงไปเลยในท่อเนี่ย
ได้
ตานาย แล้วก็ตาเธอ โอเคเจ๋งมาก
นี่ไงละบ้านของเราอ่ะ
Wow.
โอ้สุดยอดเฮ้ยที่เนี่ยเหมือนในหนังที่หนูดูเลยอะ เป็นไงบ้างอะเจ๋งมะ
ว้าเจ๋งสุดๆไปเลยขอหนูลองบ้างหุยสุดยอดเอาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ฉันว่าอย่าเล่นของมีคมเลยจะดีกว่านะ เออไปเล่นอย่างอื่นเถอะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยหนูขอลองกินหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ยแล้วนี้ล่ะ อุ๊ยหนูไม่ได้ตั้งใจนะ
อันนี้เธออยากออกกำลังกายไหมล่ะ
อยากค่ะ
อ่ะแบบนี้นะแล้วก็ต่อยเลยต่อยต่อยนี่นี่ อ่ะต่อย
เด็กแค่นี้ต่อยนิดเดียวแกล้มไปเลยเหรอ
โอ้โหพิซซ่าเฮ้ย นี่เธอเฮ้ยอย่ามายุ่งกับพิซซ่าฉันจะได้ไหมเนี่ยฉันจะกินเนอะ
เฮ้ยแบบนี้อร่อยกว่ากินซะ
เยอะสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวหนูใส่นิวเทลล่าให้
เออโอเค ว่าอะไรต่อ
นี่ไงคะ
โอเค รวยแล้วนะ
แล้วก็ใส่หนอน ว้าวใส่มัชเมลโล่ด้วยค่ะ ตื่นเต้นน่ะ
Perfecto, épico.
สุดยอด ขอบใจมากเลยนะทุกคนมากินพิซซ่าเร็วเข้า นี่ไง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนอะโอ้โห
ลงท้องหนูมาแล้ว
อย่าเด็กเนี่ยกินไม่ยั้งเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนถ้าใครอยากจะกินพิซซ่าราคาถูกไม่ใส่แอนโชวีมาทางร้านนี้เลยนะคะย้ำว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอานี่เจ้าหนูฉันฝากหน่อยนะเฮ้ยรอฉันด้วย ฮะ เฮ้ย ฮัลโหลหวัดดียายหนูน้อยไปไหนแล้วอะ อยู่ตรงนี้ไหมอะไม่มีเหรอ ตรงนี้หรือเปล่าอะ
เจอยังอะ
ไม่อะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมีรูปพวกเราตอนเด็กๆด้วยวะ ฉันไม่เข้าใจอะ
เฮ้ยกลับด้านเซ ไปเจอกันที่โรงหนังเหรอ เทรดเดอร์
เทรดเดอร์ ฮะเทรดเดอร์ไหนอะ
นี่จะหมายถึงไอ้เทรดเดอร์ตัวร้ายไงเล่า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบไปสิ เฮ้ยพวกเต่าแกไม่มีนาฬิกาหรือไงเนี่ยมาช้าจริงๆเลยฉันต้องไปทำงานต่อ
เอ
เออพวกเรามาแล้ว
อพวกเรามาแล้วแกเนี่ยเอาเด็กไปซ่อนไว้ที่ไหนอะ
ในที่สุดแกก็มาสักทีเดี๋ยวฉันก็ไปทำงานสายกันพอดีล่ะยายเด็กนั่นน่ะอยู่ไหนเนี่ย หวัดดีจ้าหนู เฮ้ยเราไม่ยอมปล่อยแกแน่อ๋อยังงั้นเหรอเข้ามาเลยสิวะ ได้เออนี่อยากกินพิซซ่าปะ
What? ฮะ
ฮะ
เออช่างอะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนเลยนะ
โอ้ยแค่เนี่ยฉันไม่ต้องลงมือเองก็ได้มั้ง ลาก่อนยายหนู ไอ้ไม่มีใครสู้ฉันได้
เฮ้ยแกมัดได้แล้ว
เฮ้ยแก ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยเอวเฮียนี่พลิ้วมากเลยอะ เฮ้ยสวยแล้วล่ะ นี่เธอขอนั่งพักหน่อยนะ
โอเค
ใครต่อดี เฮ้ยฉันจะใจเธอเลยเธอไปดิ
อะไรวะถ้าอย่างนั้นก็เฮ้ยยะ
โอ้ยเบื่อเว้ย นี่นะ
โอ้ยจุกว่ะ
ถ้าอย่างนั้นตาฉันแล้วนะ เทรเดอร์แกมาแข่งเต้นกับฉันไหมล่ะ อ๋อ นี่แก ลืมอะไรหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ของฉันนี่หว่า โอ้โถเฮ้ยวันนี้สวยชะมัดเลยอะ
ตาหนูแล้วนะ นี่นี่เทรเดอร์คะลืมหนูไปได้ยังไงอะ
อะไรไอ้เตี้ยฮะ
นี่แน่
โอ้ แก ฝากไว้ก่อนเถอะ
เย้ ดอนนี่
ไมเก้
ลีโอ
ลาฟ
เอพริลค่ะ
เออเจ๋งว่ะ
นี่ยายหนูขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยนี่แกเธอไปสิวะไปอยู่ข้างหลังโน่นข้างหน้าเนี่ย
เอาอะฉันอยากอยู่ เอ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้วดูหนังเร็ว
อืมขอบใจนะขอบใจอ้าวอะไรนะ
Perfect เลยอ่ะ อากาซาเกะ นี่ค่ะตั๋วหนู
ฮะโอเค เฮ้ย นี่เธอจะบ้าหรือไงห้ามเอาขนมเข้ามานะฉันก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ
พร้อมไหมเด็กๆนี่แน่
เฮ้ยพอกันทีกฎใหม่ห้าม ninja เข้ามาในโรงหนังแห่งนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันมาได้ยังไงอะ สวัสดีจ้า
นารูโตะ
อ๋อ
ซากุระไงมองไม่ออกเลยนี่พร้อมไหม
พร้อมดิ
เทมาริค่ะ
เธอก็ด้วยเหรอเออฉฉันไม่เกี่ยวนะไม่ได้ทำอะไรเลยจริง
ด้วยหมอนี่สิ
ๆเฮ้ยได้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 อยากจะเข้ามาก็มาเลยมาสิ เฮ้ยพวกมันบุกมาที่โรงหนังของเราอีกแล้วแต่ว่าฉัน มีแผนใหม่ เวลานี้มาถึงแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เฮ้ยอะไรวะนั่น โอโรชิมารุ
โอ้ ไหนใครกล้าก็เข้ามาเลยสิวะเย้ย โทษทีแย่งซีน
เข้ามาสิวะ
ใช่เข้ามาเลย ง่ายนิดเดียวเนาะซากุระฉันน่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละอ้าวเฮ้ยนี่ไปไหนอะ
เปล่าซะหน่อยใช่พวกเราไม่ได้หลบนะ
โอ้ยงูแค่ตัวเดียวจะกลัวอะไรแล้ว
ไม่น่ากลัวเหรอหันหลังกลับไปสิเว้ยใช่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 อยู่ข้างหลังนายอะ
ถ้าเต้นใหม่เหรอ
ไม่ใช่หันหลังสิเว้ย
หันหลังทำไมยืน
เฮ้ยนี่เดินดูคนหน่อยจะได้ไหมเนี่ยทำไมแกไม่มีคิ้ววะการะนี่เอง
นี่นายเป็นใคร ninja หรือเปล่าทำไมคิ้วไม่มี
ดินสอเขียนคิ้วมันหมดแต่ว่าฉันซื้อตั๋วมันแล้ว
แกน่ะเป็น ninja ห้ามเข้านะ
เข้าไม่ได้ยังงั้น ถ้าแบบนี้ล่ะก็ยังจะปฏิเสธอยู่ไหมล่ะ
เออคือฉันฉันฉันพูดเล่นนะ เออเชิญเข้าไปได้เลยจ้า เฮ้ยนี่ประชุมหน่อย ฉันว่านะฉันมีแผนแล้วอะ ทรายอะทรายมานี่ได้ยังไงวะเนี่ย เอิ่มหวัดดีฉันมาดูหนังดูสิ ฉันเอากระเป๋ามาด้วยนะ
แล้วจะบอกทำไม
เนี่ยก็ฉันมีพลังทรายยังไงล่ะ ออกมาสิเว้ย
เย้ เอฟเฟกต์ดีมากเลยอะ
โอ้ยทรายน้องเขามีทรายด้วยอ่ะโอ้น่ากลัวน่ากลัว ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์แล้ววะ
อ๋อพวกเรากำลังเล่นทรายอยู่อะแก
เฮ้ยหาชะมัดเลยว่ะกลับบ้านไปซะ
นารูโตะนายแน่ใจนะว่านายโอเคอะ เฮ้ยแซงหน้ากันนี่หว่า
สวัสดีจ้า
ซาสึเกะ
เอาไงหวัดดี น้องพี่สายเปย์นะไปดูหนังกับพี่ไหมจ๊ะ
ฉันเหรอไปสิ ฉันน่ะหลงรักเขามาตั้งนานแล้ว ไปไปกันเถอะ นี่ไม่ชวนฉันบ้างเหรอแล้วแกทำอะไรเนี่ย
เออเออเปล่าให้เธอวันหลังไปดูหนังด้วยกันไหม
ไม่
ไม่ดูก็ได้ฉันไม่ชวนแล้วสวัสดีจ้าตัว
โอเคเชิญเลยเชิญเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกน่ะเป็น ninja ชัดๆเลยเข้าไม่ได้ ฉันไม่ได้ถามว่าฉันเข้าได้หรือเปล่า ไปกันเถอะจัดซากุระ
โหสุดยอดฉันมีแผนแล้วนารูโตะ
โอ้ฉันโอเคไม่ต้องเป็นห่วงอ้าวแล้วนี่ใครอีกอะ อ๋อมันทำได้ยังไงเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ขอตายดีกว่าฉันโอเคเออ ตาเกือบบอดนะ เยอะเฮ้ยสวยแล้วนี่เธอทำอะไรสักอย่างสิเว้ย
เฮ้ยต้องเจอแน่
เอาแล้วนี่มายืนทำซากอะไรก็ถ่ายหนังกันอยู่ไปสิตัวประกอบได้เวลาจัดการพวกแกแล้ว
เฮ้ยได้เลยเออนารูโตะแกไปก่อนเลยนะ
เออจะฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ยเจ็บชะมัดเลยอ่ะ ฮะยายนั่นไปแล้ว
นารูโตะนายทำสำเร็จแล้วนะ
เฮ้ย ninja ตัวนี้ก็ช่วยไม่ได้อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นการสะกดจิตล่ะ
นายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะนารูโตะ เก่งมากเลยอะ
เออรู้แล้วนะเฮ้ยอย่าตีฉันจะได้ไหม
เฮ้ยนี่เธอสองคนจะทะเลาะกันทำไมอ่ะงั้นก็ตีกันให้หนำใจฉันไปดูหนังเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย แกน่ะมาทำงานให้ฉันจากนี้เป็นต้นไปแกจะต้องทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่ง ฮะ มันทำอะไร
เรามาดูหนังนะคะใช่ไหม
เอ่อพวกแกเนี่ยเป็นทั้งสองอย่างเลยนะเข้าไม่ได้หรอกจะเข้าทำไม
นารูโตะจัดการมันเลย
โอ้ นี่มันยิ่งกว่า สาม ดี อีกนะเนี่ย เฮ้ยพวกแก มาช่วยฉันหน่อยจะได้ไหม โอ้ฉันอยากจะลาออกแต่ไม่มีเงินเนี่ยสิ ฮะใครตดว่านั่น
ฉันชื่อเทมาริ
ฮ่าพวกแกน่ะแพ้แล้วเฮ้ยเพราะว่าฉันน่ะมีเทมาริแล้วยังไง
นี่นารูโตะแกจะมากินราเมงอะไรตอนนี้วะเราต้องรีบเข้าไปแล้วเข้าใจไหม แกน่ะอยากเจอดีใช่ไหมฮะอืมถ้ากล้าก็เข้ามาเลย
เฮ้ยดูสิฉันรับได้เฉยเลยอ่ะเฮ้ยเข้ามาสิวะ
ได้เฮ้อ
โอ้ยโหนี่ไม่ได้ฟลุกเลยนะเนี่ย สุดยอดสุดแล้วนี่อะไรเนี่ย
เหมือนจะมียันด้วยนะคะ มันระเบิดนี่หว่า
เออทำไมเธอไม่บอกให้มันเร็วกว่านี้
นี่ตื่นเร็วเข้าตื่น แล้วจะให้ฉันเข้าไปได้หรือยัง แก ฮะแล้วพัดฉันหายไปไหนเลยเนี่ยเอาก็กะว่าจะไม่ถามซะแล้วสิอยู่นี่ยังไงล่ะนารูโตะเร็วๆสิวะ แป๊บหนึ่งนะนี่แกติดอะไรอยู่แล้วฮะ
เออ
อุ๊ย คือโอ้ยดังชัด อ๋อฮะชิคามารุ ชิคามารุ
คามารุมาได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
นี่แกเป็นใครกันล่ะเนี่ย เราไปไปตัวประกอบ ฉันน่ะจะมาจีบคนนี้
เออเออคือ ชิคามารุ
ไปกันนะจ้าเทมาริเอาเทมารินี่เธอจะไปไหนไม่ทำงานทำการเหรอโอ้ยเด็กสมัยนี้ โอ้ยฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะเว้ย